มาดูเรื่องเมื่อมีจุดอยู่บนเส้นครับเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยทำไม่ได้ครับทำไม่ได้เพราะว่า1คืออาจจะไม่เข้าใจ2คืออาจจะไม่มีหลักการเดี๋ยวเรามาดูหลักการก่อนครับว่าเมื่อมีจุดอยู่บนเส้นตรงให้ใช้หลักการดังนี้น้องจดเองนะเมื่อมีจุดอยู่บนเส้นตรงให้ใช้หลักการดังนี้1 1 1 1มาจดมาจดมาจด สมมุติค่า x ของจุดนั้นเป็น a สมมุติ ค่า x ของ จุดนั้น เป็น a โอเคข้อ2หาค่า y โดยการ แทน a ลงในสมการเส้นตรง ลงใน สมการ เส้นตรง ข้อ3แก้สมการหาค่า a แก้ สมการ หา ค่า a จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด จาก เงื่อนไข ที่โจทย์กำหนด โอเคไหมมาดูกันครับว่าวิธีใช้ยังไงใจเย็นๆเนาะ ข้อ1สมมุติท่องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะท่องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งสมมุติค่า x ของจุดนั้นเป็น a ข้อ2หาค่า y โดยการแทน a ลงในสมการเส้นตรง3แก้สมการหาค่า a จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมาดูกันครับว่าแต่ละอันใช้ยังไง ตัวอย่างที่1ครับ ความชันระหว่าง จุด A กับ B B เป็นจุด50เป็น2เมื่อจุด A อยู่บนสมการเส้นตรง y เท่ากับ x บวก1เราบอกว่าเฮ้ย y เท่ากับ x บวก1เราก็ลากไป y เท่ากับ x บวก1ลากไป y เท่ากับ x บวก1ถูกปะโอเคปะมองเห็นไหมพี่เบิร์ดเลื่อนขึ้นให้ เส้นตรงเส้นนี้ถูกปะ จุด A อยู่บนเส้นตรงก็น้องก็จุดไปจุด A จุดหนึ่งตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไร โอเคปะ และความชันระหว่าง A กับ B เนี่ยเป็น2พี่เบิร์ดก็บอกว่าอ๋อ A กับ B เป็น2ก็ลากไป รูปเนี่ยวาดยังไงก็ได้นะให้เราเข้าใจ B เป็นจุด50เห็นปะความชันเส้นนี้เป็น2 m เท่ากับ2 สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องรู้ว่าจุด A เนี่ยมันจะต้องมีจุด x y ถูกปะ มันจะต้องมีจุด x y พี่เบิร์ดก็เลยบอกว่ากำหนดให้ตรงอะไรครับ มันต้องมีจุด x y พี่เบิร์ดขอเขียนเล็กๆแบบนี้ถูกไหมโอเคปะให้ค่า x เป็น a พี่เบิร์ดก็ให้ค่า x เป็น a ครับดูนะ สมมุติค่า x ของจุดนั้นเป็น a ให้เป็น a เรียบร้อย step ที่2คือหาค่า y โดยการเอา a ลงไปแทนในสมการเส้นตรงพี่เบิร์ดก็เอา a ครับไปแทนลงแทนที่ x ก็จะเป็น y เท่ากับ a บวก1ถูกไหมจุดนี้ก็กลายเป็นจุด a บวก1ทันที สิ่งที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็น x y มี2ตัวแปรมันวุ่นวายมันทำแล้วมันจะช้าเราก็เลยพยายามให้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียว get เนาะ get เนาะโอเคป่ะ step แรกให้ค่า x เป็น a หาค่า y โดยการเอา a ลงไปแทนสมการเส้นตรงเอา a ลงไปแทนนี่ y ก็เลยเป็น a บวก1โอเค step ที่3แก้สมการหาค่า a จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดครับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดคือเนี่ยความชันเป็น2คำถามคือเส้นตรง2เส้นนี้ระยะทางจากจุดถึงเส้นลากลงมามันต้องตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คืออะไรครับ เราจะไม่ใช้ m ตั้งฉากก็ได้เนาะขอโทษทีครับพี่เบิร์ดไม่ใช้ m ตั้งฉากก็ได้ใช้ความชันเส้นนี้ก็ได้เพราะว่า <laughs> ขอโทษครับตรงนี้มันไม่ได้มีระยะทางจากจุดถึงเส้นขอโทษทีครับตรงนี้มันบอกว่าความชันเส้นตรงเส้นเนี้ยมันคือความชันเท่ากับ2เลยโอเคเพราะฉะนั้น m เท่ากับ delta y ส่วน delta x ปกตินั่นแหละ เราใช้ m ตรงนี้ได้เลยโอเคป่ะ m เท่ากับ2ครับก็คือ2 delta y ก็คือ a บวก1แล้วก็ลบ10 a บวก1ลบ10หารด้วย delta x ก็คือ a ลบ5คูณไขว้เข้าไปครับเป็น 2a ลบ10เท่ากับตัวนี้ก็เหลือ a ลบ9ย้ายขึ้นมาเนาะย้าย a ไปลบครับเหลือ a เดียว ย้าย10ไปบวกก็เหลือเป็น10ลบ9 10ลบ9ก็คือ1นั่นเองเพราะฉะนั้น a คือ1ครับ a คือ1เราก็ได้แล้วจุดนี้ก็คือ1 y ก็คือ1บวก1ก็คือ2เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุด a จุด A ใหญ่แล้วเนาะเป็นจุด1 2นั่นเอง ก็ตอบ โอเค ได้เนาะได้เนาะเดี๋ยวไอ้ส่วน จุดลงมาถึงเส้นเนี่ยระยะทางตั้งฉากเดี๋ยวพี่เบิร์ตจะไปว่าอีกทีนึงในข้ออื่นแต่ว่าข้อนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ขอโทษทีครับผมใช้ m ตรงนี้ได้เลยก็คือ delta y ส่วน delta x โอเคลุยต่อครับ จุด A อยู่บนแกน y จุด A อยู่บนแกน y ดูนะแล้วเขาบอกอะไรต่อ ระยะทางจากจุด A ไปตั้งฉากกับไอ้เส้นตรงเส้นนี้เท่ากับ2เราลองวาดแกน x แกน y ก่อนครับ พี่เบิร์ดก็แก้วาดแกนขึ้นมาตัวนี้เป็นแกน y ตัวนี้เป็นแกน x จุด A อยู่บนแกน y ไม่รู้อยู่ตรงไหนถูกปะ ไปตั้งฉากกับเส้นตรง 3x บวก 4y บวก2คำถามแรกคือไอ้ตรงเนี้ย ขึ้นเขาหรือลงเขาเราจะไปต้องวาดกราฟให้เสมือนจริงแล้ว ความชันเท่ากับลบ3ส่วน4ติดลบแสดงว่าลงเขาถูกปะหาระยะตัดแกนมาครับถ้า x เป็น0 x เป็น0 y จะได้เท่ากับลบ1ส่วน2ถูกปะ x เป็น0 y เป็นลบ1ส่วน2แสดงว่าตัดตรงนี้ โอเคปะ ถ้า y เป็น0ล่ะ ถ้า y เป็น0ถ้า y เป็น0 x เป็นลบ2ส่วน3ตัดตรงนี้ ถ้า x เป็น0 y เป็นลบ1ส่วน2ตัดตรงนี้แสดงว่าลงเขามาอารมณ์ประมาณหน้าตาประมาณนี้ โอเคไหมเส้นตรงเส้นนี้ก็เป็น 3x บวก 4y บวก2เท่ากับ0โอเค ทีนี้ดูต่อครับโจทย์บอกว่า a อยู่บนแกน y มันอยู่ตรงไหนก็ได้ของแกน y ตรงนี้ โอเคไหม ระยะทางจากจุด A ไปตั้งฉากนี่ keyword คือไปตั้งฉากระยะทางเท่ากับ2หน่วย พี่เบิร์ดบอกว่า A อยู่ตรงนี้ได้ไหม เนี่ยระยะทางไปตั้งฉากระยะทางจากจุดถึงเส้นตรงนี้เป็นไงครับ หาได้อย่างเดียวคือระยะทางที่ตั้งฉากถูกปะ เขาบอกว่า A มี2จุดนะจ๊ะโหใจดีบอกให้ด้วยพี่เบิร์ดถามต่อครับว่าเฮ้ย A แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ถ้าตรงนี้ก็ตั้งฉากเหมือนกันถูกปะ โอเคไหม โอเคเนาะโอเคเนาะ ได้เลยอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อ เราจะหาจุด A ตัวนี้ได้ยังไงจุดเนี่ยมาอยู่บนแกน y ถูกปะไอแกน y เนี่ยเรารู้ไหมว่า x y คืออะไร ไม่รู้ถูกปะไม่รู้แต่รู้อย่างหนึ่งครับตรงนี้คือจุด00จุด00เนี่ยตรงนี้คือเส้นตรง x เท่ากับ0แสดงว่า x เนี่ยมันคือ0แน่นอน y ไม่รู้ถูกปะ y ไม่รู้ก็ให้เป็น a ไว้ไม่มีปัญหา โอเคแล้วใช้ระยะทางจากจุดถึงเส้นครับตัวนี้ d เท่ากับ2เพราะโจทย์บอกมา เห็นไหมโอเคป่ะ เราก็ใช้ระยะทางจากจุดถึงเส้นเลยครับ d เท่ากับสูตรจำได้ไหมสูตรคืออะไรจุดถึงเส้น d เท่ากับ absolute แทนจุดลงเส้น แทนจุดลงเส้น หารด้วยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนช่วยด้วย <laughs> อุลตร้าแมน d เท่ากับ2ถูกไหม absolute แทนจุดลงเส้นพี่เบิร์ดก็เอาจุดไปแทนครับนี่เส้นตรงอยู่นี่0เข้าไปแทนตัวนี้เป็น0ครับเอา a เข้าไปแทนตัวนี้เป็น 4a บวก2ถูกปะ หารด้วยอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนตัวนี้ไง3 4 5อุลตร้าแมนคือ5ครับ ตัวนี้คือคูณไขว้ไปเป็น10ถูกป่ะเพราะฉะนั้นจะได้ 4a บวก2เท่ากับ10แล้วกลับไปเรื่องการแก้ absolute จำได้ไหม absolute หัวใจเท่ากับ c นี่เราวาดหัวใจไว้ จำได้ปะใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลยเรื่อง absolute ในเรื่องจำนวนจริงโอเคป่ะ absolute หัวใจเท่ากับ c ถอดหัวใจออกมา หัวใจจะได้เท่ากับ c และลบ 4โอเคป่ะเอา2ลบตลอดครับจะได้เป็น 4a เท่ากับ8แล้วก็ลบ12 a เดียวก็จะได้เป็น2แล้วก็ลบ3นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นครับจุด A ตรงนี้เราก็จะได้แล้วครับจุดอะไร x เป็น0แน่นอนถ้าข้างบนก็คือ0 2เห็นป่ะ a ตรงนี้เป็น2ถ้าข้างล่างครับ x เป็น0ครับอยู่ข้างล่างปุ๊บมันก็จะเป็น0ลบ3นั่นเองเก็ตป่ะง่ายไหมจบแล้วครับจะได้0 2กับ0ลบ3เรียบร้อย เห็นป่ะไม่พ้น3 step ตรงนี้เลยคืออะไร สมมติค่า x เป็น a หาค่า y โดยการ a ลงไปแทนในสมการเส้นตรงแล้วก็แก้สมการตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนั่นเองโอเคป่ะอันนี้โจทย์กำหนดระยะทางก็ใช้ d เท่ากับ absolute แทนจุดลงเส้นหารด้วยอุลตร้าแมนโอเค ข้อ3ครับ ข้อ3บอกว่า AB เนี่ยเป็นจุดบนเส้นตรงของไอ้เส้นนี้ อยู่ใกล้เราค่อยทำทีละ step เส้นตรงเส้นนี้คือ y เท่ากับ 2x ลบ1ความชันก็คือ2ถูกป่ะ y เท่ากับ mx บวก c 2ก็ลากไป y เท่ากับ 2x ลบ1โอเค a เป็นจุดบนเส้นตรงเส้นนี้พี่เบิร์ดก็จุดไปครับ ab แบบนี้โอเค ที่อยู่ใกล้จุดลบ1 2มากที่สุดแสดงว่าตัวนี้ไง ตัวนี้มันก็คือจุดลบ1 2อยู่ใกล้มากที่สุดแสดงว่าลากลงมาต้องเป็นไงครับบอกไปแล้วลากลงมาต้องตั้งฉากนั่นเอง ปึ๊บ นี่ไงโอเคป่ะ เรียบร้อย แล้วเขาหาว่า a คูณ a บวก b เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เราเขาบอกว่าสบายไหมสบายไม่มีปัญหา น้องดูครับว่าตรงนี้ความชันคือ2ถูกป่ะเส้นนี้ความชันคือ2 m เท่ากับ2พี่เบิร์ตถามคำถามแรกครับคือความชันเส้นนี้คือเท่าไหร่ m ตั้งฉากตรงนี้ เส้นตรง2เส้นเป็นไงครับตั้งฉากกันความชันคูณกันต้องเป็นลบ1ถูกป่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นลบ1ส่วน2นั่นเอง โอเค หลักการหาคืออะไร เมื่อมีจุดอยู่บนเส้นตรงให้ค่า x เป็น a หาค่า y โดยการเอา a ไปแทนสมการเส้นตรงเอา a เข้าไปแทนครับ y ก็กลายเป็น 2a ลบ1นั่นเอง โอเคป่ะเหลือตัวแปรเดียวเรียบร้อย step ที่3คือแก้สมการหาค่า a จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนี่ไงเรารู้ว่าอ๋อ m ตั้งฉากความชันเป็นลบ1ส่วน2แล้วก็ใช้ m เท่ากับ delta y ส่วน delta x เลยครับ จุดนี้กับจุดนี้ถูกไหมลบ1ส่วน2ครับ โอเค delta y ก็คือ 2a ลบ1แล้วก็ลบอีก2กลายเป็น 2a ลบ3ขอคิดเลขเลยนะลบ1แล้วก็ลบอีก2ก็คือลบ3 delta x คือ a ลบกับลบ1ก็เป็น a บวก1แบบนี้ คูณไขว้ไปครับเป็นลบ a ลบ1คูณไขว้ไปครับเป็น 4a ลบ6โอเคป่ะย้ายมาเป็น 5a ครับ ย้ายไปก็เป็นบวก5 5a โทษทีครับย้ายไปปุ๊บจากลบ6ก็เป็นบวก6ก็คือ 5a เท่ากับ5แสดงว่า a เท่ากับ1โอเคป่ะ เลื่อนให้หน่อยนะเพราะฉะนั้นครับตรงนี้เป็น1เอา1เข้าไปแทนครับเป็น2แล้วก็ลบ1ก็คือ1แสดงว่าจุดมันคือจุด1 1 a เป็น1 b เป็น1นั่นเองเพราะฉะนั้นครับตรงนี้เราก็จะได้อะไรครับตรงนี้1คูณด้วย1บวก1ก็จะได้เท่ากับ2นั่นเองก็จบครับตอบ2โอเคป่ะ1บวก1เป็น2คูณ1ก็เป็น2อยู่ดีเก็ตเนาะโอเคป่ะสบายๆจบครับเรื่องมีจุดอยู่บนเส้นตรงสรุปอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ไม่งงเนาะขั้นแรกก็ดูซิอ๋อ m เป็น2ตั้งฉากกันความชันคูณกันเป็นลบ1 m ตั้งฉากก็เลยเป็นลบ1ส่วน2ให้ค่า x เป็น a หาค่า y โดยการเอา a ไปแทนเอาไปแทนลงในสมการเส้นตรงก็เป็น 2a ลบ1แล้วก็ใช้ความชันเส้นนี้เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็แก้ออกมาโอเคตรงนี้ก็ย้ายไปบวกลบเลขกันปกติไม่มีอะไรโอเคป่ะเรียบร้อย สรุปเรียบร้อยนะครับโอเคขอให้ไปฝึกให้คล่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนงงหลายคนไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูค่อยๆพยายามดูไปโอเคเดี๋ยวเราไปลุยเรื่องสี่เหลี่ยมได้ขนานกันแล้วเดี๋ยวพี่เบิร์ดมีสูตรลัดเด็ดมาฝากกันครับคิดได้ภายในพริบตาเดียวไปดูกันเลยครับผมจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ